สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่โรงพยาบาลนวมินทร์เก้านะคะ ดูได้เนี่ย เนี่ย เป็นโรงพยาบาลที่เดิมค่ะ ที่พี่เฟรมต้องมานะคะ ทุกคนน่าจะรู้ว่าศุกร์เสาร์มาทำไมนะคะ อุ๊ย ผมเยินมากเลยนะคะวันนี้ ไปงาน อ่า งานของที่โรงพย อ่า ที่คลินิกมานะคะ เมื่อตอนกลางวัน แล้วก็ตอนนี้เราก็มาดูว่าเราแอดมิดใครนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรเอ่ย
ชื่อน้องมิค่ะ
วันนี้มาทำสวยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ไม่คุณหมอทิติทำสวยให้นะคะ แล้วก็เอ่อคือหนูรู้จักกับพี่เฟรมยังไงเอ่ย
ก็รู้จักเวลาไปทำงานที่ต่างประเทศเพื่อนๆก็จะพูดถึงแล้วก็ใน YouTube ค่ะ
ใช่ไหมติดตามนานยัง
ใช่ ประมาณปีกว่าๆได้แล้วค่ะ
ใช่ไหม เหมือนชะนีมาก
ใช่
ก็แต่งเติมความสวยเนาะ เอาเป็นว่าพรุ่งนี้พี่เฟรมเข้ามาเยี่ยมเราอีกเนาะ
ค่ะ
เดี๋ยวคอยดูจะมีเพื่อนสาวจากประเทศลาวมาทำด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นก็ไว้ใจหมอทิติเนาะ
ค่ะ
เอาเป็นว่า อ่า ใครสนใจที่ทำการทำสวยเนี่ย ก็สามารถโทรหาพี่เฟรม inbox มาได้ที่ ศูนย์ เก้า หนึ่ง ห้า สาม หก สาม หก ห้า สี่ นะคะ ไว้เจอกันใหม่ค่ะ
ค่ะ
สวัสดี
สวัสดีค่ะ